นายกเทศมนตรีเมืองหัวหินได้ร่วมเป็นกำลังใจในการแข่งขันฟุตบอลค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่สนามฟุตบอลทูอารีนาหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมด้วยนายกิติเฟื่องฟู เลขานุการนายกเทศมนตรี ร่วมเป็นกำลังใจและแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะการแข่งขันฟุตบอล Celebration Match Football Fan of the Premier League Championship สองพันยี่สิบสอง ของแฟนบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นเป็นครั้งแรก รวมทั้งเพื่อเฉลิมฉลองครบ หก ปี ทูอารีนาหัวหินสปอร์ตคลับ มีนายต่อศักดิ์สายทองผู้จัดการฝ่ายอีเวนต์ทูอารีนาหัวหินให้การต้อนรับ จัดการแข่งขันขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงหก เมษายน มีทีมฟุตบอลหัวหินที่เป็นแฟนบอลพรีเมียร์ลีก ลงสนามแข่ง สี่ ทีมดังนี้ ทีมเรดเดวิลหัวหินที่เป็นแฟนบอลแมนยู ทีมเดอะค็อปหัวหินแฟนบอลลิเวอร์พูล ทีมเดอะกันเนอร์แฟนบอลอาร์เซนอล และทีมเชลซีหัวหินแฟนบอลเชลซี แบ่งการแข่งขันเป็น สาม เคส สาม ควอเตอร์ รุ่นโอเพ่น รุ่นอายุ สามสิบห้า และรุ่นอายุ สี่สิบห้า ถือเป็นกีฬาฟุตบอลรายการดีๆ อีกหนึ่งรายการที่สร้างมิตรภาพความสามัคคี และได้ออกกำลังกายร่วมกัน โดยมีนายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ที่ให้การสนับสนุนแข่งขันทุกรายการ และทุกประเภทกีฬาในเขตเมืองหัวหินมาอย่างต่อเนื่อง